ประเทศลาวท่านกระดิกพลิกตัวหน่อยนึงท่านก็เจอประเทศพม่าท่านกลิ้งไปอีกนิดนึงท่านก็เจอประเทศจีนผมก็เหมือนกันครับผมกระดิกพลิกตัวก้าวข้ามไปผมเจอประเทศกัมพูชาผมขยับไปหน่อยหนึ่งผมเจอประเทศแบบเวียดนามดังนั้นน่ะผมก็เจอสองสถานภาพอย่างนี้จังหวัดจันทบุรีก็ติดกับกัมพูชาจังหวัดตราดก็ติดกับประเทศกัมพูชาแล้วขยับไปหน่อยก็เป็นประเทศเวียดนามตอนแรกฮะเราก็สนใจอีตอนที่จะเปิดประเทศนะอีตอนจะเปิดกันเนี่ยจำได้แบบจังหวัดตราดเนี่ยตอนจะเปิดแบบนี้เลยครับ มีสัมมนามีสัมมนามีสัมมนาท่านพาณิชย์จังหวัดสมัยนั้นก็ขยันตัวเป็นเกลียวหูเป็นน็อตแบบอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ทำไมฮะแต่บางทีเนี่ยมองใกล้ไป บางครั้งพอมองใกล้ไปมองมิติเดียว พอมองมิติเดียวทำไมครับก็ไปเสนอทหารกันบันตายท้ายที่สุดทหารเขาก็ทำทางให้เขาก็อยากจะพัฒนาอย่างนี้เลยทหารทำไงครับทหารเขาก็จัดการโดยพลเอกชวลิตยงใจยุทธเขาจัดการสร้างเส้นทางหมายเลขแบบ48จากจังหวัดตราดข้ามไปเนี่ยข้ามแม่น้ำกลางคืนแม่น้ำกลางคืนเนี่ยยาว1กิโล900กับอีก23เมตรลงทุนทุกบาททุกสตางค์โดยผ่านทางแบบประเทศไทย จากนั้นไปเจอแม่น้ำตาไตแม่น้ำปังลุงแม่น้ำมันดงตึกแม่น้ำแบบสแลอัมเบินจงไปถึงกรุงปศรีหนุไปถึงจังหวัดไปถึงอำเภอแบบสแลอัมเบินไปถึงมากมายหลายแห่ง เราก็คิดว่าเอาละเราทำทางไปแล้วเราจะส่งเสริมคนของเราเข้าไป เราคิดว่าเอาเราจะส่งเสริมเข้าไปแต่ปรากฏว่าบางคนของเรายังไม่พร้อม พอคนเรายังไม่พร้อม อยากจะถามนักว่าเส้นทางหมายเลข48วันนี้ใครไหลลงมาครับวันนี้เวียดนามไหลลงมาจากสวายเลียง เวียดนามไหลลงมาจนประชิดติดพรมแดนตราดเลยครับติดพรมแดนไทยที่จังหวัดตราดของเรามีไอ้ปื๊ดไอ้เปียกอีน้องลูกเจน้องก้นซอยสองสามคนไปเกาะแถวเกาะกงแถวจังหวัดแบบกรุงศรีอนุผมว่ามีไม่เกิน10เจ้าไม่เกินแบบ20เจ้าแต่มองไปในกรุงศรีอนุ มองไปในจังหวัดเกาะกงมองไปในจังหวัดหลายๆจังหวัดเต็มไปด้วยคนเวียดนามเต็มไปหมดเลยครับใช้เส้นทางไหนฮะใช้เส้นทางที่ทหารไทยนะทำให้เรียบร้อย แล้วนอกจากนั้นยังไม่พอวันนี้ยังเต็มคนสิงคโปร์ในเกาะกงเดินชนกันตายวันหลายร้อยคน ผมเข้าไปในห้องน้ำที่กรุงศรีหนุไปเจอคนสิงคโปร์คนเวียดนามมาขนาดต้องขี่คอห้องน้ำลองมองกลับไปในแง่นี้สิครับ เส้นสายการเดินทางเนี่ย เมื่อมันดีขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ ผมอยากจะให้ท่านมองอีกด้านหนึ่งพร้อมหรือยัง ถ้ายังไม่พร้อมอย่าตั้งตัวเป็นอ๋อง ถ้ายังไม่พร้อมอย่าตั้งตัวเป็นอ๋องเราจะเสียใจ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกไม่พูดมากไม่ได้นะท่านพาณิชย์จังหวัดรู้ว่าผมพูดมากทำไมวันนี้ไม่ได้แต่ผมอยากจะเรียนท่านอย่าง เพราะถ้าท่านตัวเป็นอ๋องท่านไม่พร้อมเนี่ยทุกอย่างท่านพังล่มสลายหายไปหมด บั้นปลายท้ายที่สุดท่านเหลือแต่อุจจาระแบบปัสสาวะ ดังนั้นเนี่ยคิดดูให้ดีคนของท่านพร้อมไหมยัง พร้อมหรือยัง ทุนท่านพร้อมหรือยังไอ้เรื่องทุนไม่พร้อม บางทีมันอันตรายโมโหลานมหาศาลบานเบิดเยอะแยะผมพูดหลายเวทีผมยกตัวอย่างที่ทุนไม่พร้อมที่สุดยกตัวอย่างกับครอบครัวผมเนี่ยแต่งงาน2 ครั้ง ครั้งแรกแต่งงานกับรุ่นน้องที่อยู่แบบม.4 เจ้าของร้านอึ้งเลี่ยงหวดคนจีนนะ เวลาท่านไปตลาดเวลาท่านไปจังหวัดจันทบุรีเนี่ยท่านจะเจอตลาดน้ำพุรอบๆตลาดน้ำพุเนี่ยเป็นร้านคนจีนร้านอดีตภรรยาผมร้านอึ้งเลี่ยงหวดร้านถัดไปร้านเตียงยี่เจงร้านถัดไปร้านทองร้านแจ็คใส่หวดร้านถัดไปร้านทองแบบกินตีคนจีนทั้งนั้นน่ะ ผมชอบครอบครัวนี้ครับเพราะ4 คนนะเขาเรียนหนังสือเก่งมากคนโตจบวิศวะจุฬาจบโทวิศวะฮาริงตันอายุ40 ปีมาเป็นรองผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ของดร.พิจิตรนะคนที่2จบตรีจุฬาจบโทวิศวะจุฬาคนที่3อดีตปัญญาผมก็จบจากแบบมหิดล คนที่4เป็นน้องเมียซึ่งสวยกว่าเมียผมมากเหลือเกินเลยนะครับคนนั้นจบจากไหนฮะจบบัญชีจุฬาชอบครอบครัวนี้เพราะเขาเรียนหนังสือเก่งเมียผมนั่นตัวเล็กๆสูง152 53หนังตาไม่มีเราเต็งเป็นคนจีนของแท้แน่นอน แล้วก็มีลูกกันแบบ2 คนครั้งแรกก็แต่งงานกับคนจีนแต่ครั้งแรกก็แต่งงานกับคุณจันทร์พออยู่กันไม่ได้ผมเจ้าชู้เขาก็ขี้หึงอยู่กันไม่ไหวก็เลิกกันผมมาแต่งงานใหม่มีลูกอีก5 คน ไอ้ความที่แต่งงานมีลูก2 คนอยู่กับเขาผมต้องไปเยี่ยมลูกบ่อยๆ บ้านก็อยู่เมืองจันทร์ผมกลับไปเยี่ยมบ้านเบอร์ขลุงผมแวะที่ตลาดน้ำพุจันทบุรีเยี่ยมพ่อตาแม่ยายและเยี่ยมอดีตภรรยาและเยี่ยมลูกผมแบบอีก2 คน วันหนึ่งผมรู้ว่ามันมีทุนอยู่ทุนหนึ่งชื่อทุนโรบินสันทุนเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตโอฬารเท่าไรเลยทุนคนไทยแท้ๆเริ่มต้นจากร้านเล็กๆอยู่วงเวียนอนุสาวรีย์ตรง อนุสาวรีย์ชัยสมัยผมเรียนรามคำแหงปีแรกพวกตั้งเป็นห้องแถวเล็กๆเท่านั้นเองครับเป็นทุนโรบินสันต่อมาก็ขยายมาหน่อยนึงวันดีคืนดีก็ขยายไปนิดหน่อยเป็นอภิปยามหาทุนเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตโอฬารจะไปตั้งจังหวัดจันทบุรี ผม คนจันทร์บางคนก็เฮ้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 โดยเฉพาะบรรดาเด็กหนุ่มสาวเฮกันใหญ่โตโอฬาร ผมนึกสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้ไอ้ความที่เราเดินทางมามากนะ ผมก็กลับไปเยี่ยมบ้านผมที่ขุงก็แวะหาอดีตพ่อตาแม่ยายที่จันทร์เห็นพ่อตาแม่ยายนั่งอยู่ผมบอกเตีย เตียถามทำไมอ่ะเตียต้องระวังหน่อยนะตอนนี้มันกำลังจะมีทุนอยู่ทุนหนึ่งนะเป็นทุนโรบินสันแบบทุกกรุงเทพเมื่อก่อนนะทุนเล็กๆแค่2 คูหาต่อไปขยายเป็น 3-4 คูหาแล้วก็ต่อขึ้นมาตอนนี้เขาจะมาตั้งจังหวัดจันทบุรี เตียมีโอกาสจะขายของไม่ได้นะ เตียยังด่าผมเลยว่าผมปากไม่ดีให้ผมไปผ่าตัดเอาสุนัขออกจากปากซะมาแช่งอะไรกันอย่างนี้ปรากฏยังไงครับ แกบอกเป็นไปไม่ได้เลยเตียค้าขายจังหวัดจันทบุรีมาตั้งแต่รุ่นเตียของเตีย เราขายไม่ได้ขายธรรมดาเรายังให้สินเชื่อด้วยซื้อของไปวันนี้อีก3 เดือนมาจ่ายคืนก็ได้ดอกเบี้ยก็ไม่เอา แกก็มั่นใจของแกอย่างนั้นนะว่าแกเจ้าใหญ่ที่สุดในจังหวัดจันทบุรีแล้วขายทุกอย่างตั้งแต่ยาอมยาดมยาหมองมีดพกกระจกเงากระเป๋าหิ้วแว่นตาในกาฟันปลอมข้างมีที่ว่างหน่อยยังขายลอตเตอรี่เลยครับ แล้วเป็นยังไงฮะ วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปแกก็ด่าผมว่าผมปากไม่ดีไปแช่งแกอย่างเงี้ยวันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป3 ปีนี่เป็นเหตุการณ์เมื่อปีพ.ศ. 2540 วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปแค่3 ปีห้างโรบินสันสร้างเสร็จตอนนั้นเองคราวนี้ผมกลับไปเยี่ยมบ้านผมที่ขุงแล้วก็แวะมาเยี่ยมเตี่ยกับแม่ที่ตลาดน้ำพุจังหวัดจันทบุรีเห็นเตี่ยกับแม่นั่งอยู่หน้าร้านหน้าแห้งเจ้าครับแห้งขนาดก่อนจะคุยกันผมต้องเอาน้ำพรมหน้าก่อนทั้งสองคนเลยขนาดนั้นเลยนะครับ ปรากฏขายของไม่ได้เลยแต่เดิมนั่นเคยขายบางวัน 7,000 8,000 บางวันถึงหมื่น 7,000 8,000 บางวันถึงหมื่น แต่พอห้างนี้ห้างเดียวเท่านั้นเองท่านทั้งหลายมาตั้งแค่ห้างเดียวเท่านั้นนะขายได้300 400 500 300 400 500โชคยังดี ที่มีลูก4 คนจบมหิดล1 คนจบจุฬา3 คน แล้วก็ทำงานมีหน้ามีตาอยู่ในกรุงเทพ ยังมาอาศัยอยู่กับลูกๆแบบในกรุงเทพได้ แต่ร้านเตียงอีเจ๋งร้านถัดไปโชคไม่ดี ปิดแล้วก็กลายเป็นขยะมนุษย์ขายของไม่ได้เลย ร้านถัดไปร้านเจ๊กใส่หวดมีลูก3 คนไม่ได้ส่งเรียนหนังสือเลย วันนี้ยิ่งกว่าเศษขยะมนุษย์อีกเมื่อก่อนเจ๊กใส่หวด3 คูหา4 ชั้นโทรหาเราคุยกับเราเนี่ยเรายิ้มแป้ปากฉีกถึงไปหูลงไม่รอดเพราะแกเป็นคนมีฐานะคนหนึ่งแต่ปรากฏลูกไม่ได้เรียนหนังสือวันนี้3 คนโทรศัพท์มากับพ่อแม่เดี๋ยวโทรหาผมเนี่ยผมไม่รับเลยเพราะแกขายแอมเวย์อย่างเดียวขายน้ำยาล้างรถขายยาสระผมขายจนมันเต็มบ้านไม่รู้จะไปใช้ยังไงแล้ว แค่ทุนเล็กๆ2 คูหาขยายเป็น3 คูหา4 คูหา จากกรุงเทพมหานคร ไม่ได้ทุนต่างชาติอะไรด้วย ย้ายเข้ามาในจังหวัดจันทบุรี เพียงแค่ระยะเวลาที่มาปักหลักฐานต่อไปนั้นอีก 2-3 ปี ปรากฏว่าขยะมนุษย์เกิดขึ้นบานเบอะเยอะแยะโดยเฉพาะในอำเภอเมือง ท่านทั้งหลายครับ ของทุกอย่างในโลกนี้มีสองมุม ที่ผมพูดนี่ไม่ได้หมายความว่าผมเป็นผู้คัดค้านการลงทุนไม่ได้คัดค้านเลยแต่สิ่งที่อยากจะสะกิดท่าน ว่าท่านโปรดมองสองมุม เพราะผมเห็นขยะมนุษย์ที่พวก soft culture ทั้งหลาย มนุษย์อยู่บนโลกใบนี้มันมีอยู่สอง culture หนึ่ง culture ก็เป็นพวก soft culture เป็นพวกวัฒนธรรมอ่อน อีกพวกเป็นพวก hard culture เป็นพวกวัฒนธรรมแข็ง เมื่อเจอกันมาไหลแล้วก็ hard culture ชนะ soft culture ผมจึงเสนอคำนี้ว่ายังไม่พร้อมอย่าตั้งตัวเป็นอ๋อง และเมื่อนั้นนะท่านจะมีปัญหาแน่นอนมีหลายแห่งผมเห็นมามากมายแล้ว ท่านไปดูสิครับถ้าท่านเดินทาง สมัยก่อนตอนนู้นผมเนี่ยผมจบเรียนยวน เล็กๆเนี่ยผมเรียนป.2 ถึงป.6 ป.2 ถึงป.7 โรงเรียนยวน เมื่อก่อนจังหวัดผมเคยเป็นจังหวัดที่ตกเป็นเมืองขึ้นมาก่อน ท่านน่ะโชคดีท่านไม่เคยเป็นเมืองขึ้นหรอกแต่ผมนี่พ่อผมรุ่นปู่ผมเรียกรุ่นอ้อผมเนี่ยเราตกอยู่ภายใต้การปกครองแบบของฝรั่งเศส เราชักธงฝรั่งเศส ผู้ว่าราชการจังหวัดเราเอามาจากฝรั่งเศสต้องเรียกว่าเบเบรซีดัง ทหารต้องเอามาจากยวน ข้าราชการตำรวจต้องเอาจากเขมร ดังนั้นเนี่ยที่จันทบุรีจึงมีชาวยวนเยอะ เล็กๆผมอยู่เรียนยวนป.2 ป.7 เช้าขึ้นมาก็บักดอยบักเดยเอ๋ยยังเกิมกุลมทุยอย่างนี้เลยครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงเข้าใจ mentality นี้ดีแบบพอสมควร แล้วก็ปรากฏยังไงฮะพอโตขึ้นมาไปอยู่โซเวียตผมก็รู้จักแบบชาวยวนอีกบานเบิดเยอะแยะนี่ผมแค่ยกตัวอย่าง